เขาบอกว่าให้ทำยังไง เดี๋ยวให้ครัวมา
ขั้นตอนที่หนึ่งนำฟองเส้นผสมกับน้ำ 8.5 ลิตร แยกไว้หนึ่งถัง
น้ำ8.5 ลิตร เราจะทำยังไงถึงจะได้น้ำจุด8.5 ลิตรลูก ตวงยังไง ตวงใส่ไหน
ใส่
หืมบีกเกอร์เราต้องตักน้ำกี่รอบลูกถึงจะถึงจะครบ 8 ลิตร
ใส่ครุใส่ใส่
อันนี้กี่ลิตร
อ่าทีนี้ครูมีวัสดุที่ให้ใส่ครูใส่มาแล้วแหละ ครูมีขวดสีเหลือง เห็นถังสีเหลืองนี้ไหมนี่เห็นสีเหลืองนี้ไหมฟังนะ สีเหลืองนี้ 3.5 ลิตร กับสีขาวไอ้ขวดใสเนี่ย 1.5
ยกยกขึ้นยกขึ้น
ต้องใส่สีเหลืองกี่ขวด แล้วใส่สีใสกี่ขวดถึงจะครบ 8.5อย่าเอาอย่าเอามันจะออก
เรามันไม่ได้ ติดน้ำอ่ะ
ยังว่าเจ๋งอ่ะไอ้แส
ช่วยเพื่อนเทน
อันนี้มีประโยชน์นะลูกทำขายได้แล้วก็ประหยัดด้วยใช้ทั้งปีก็ไม่หมด
อ่ะ
อะไร
เท
แปลน้ำมาอีก
ต้องไปกรอกอีก
แปลมาอีกกี่รอบนี่
รอบนึงนี่อันนี้
เอาอีกรอบ
ไปไปไปกรอกไปกรอกน้ำมา
อีกกี่รอบ เออ ไปอีกรอบเทให้หมด
แค่ไปกรอกน้ำเนี่ยก็ยังสักพักนะเขาบอก
เอาวางไว้
หัวแชมพูเอ็กเอ็กน้ำส่วนผสมขั้นตอนที่สอง
เรียงไว้แล้วเมื่อกี้นี่หนึ่งสองสามสี่ไง
เออเขาเลี้ยงไว้เมื่อกี้
หัวแชมไม่มันเนี่ย หัวแชมพูอันที่หนึ่งอันที่สองขจัดคราบอันไหน อันนี้บอก เออ แล้วก็อันที่สามผงข้น
อ่าทีนี้ลูก
เออ
อันนั้นคือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดฟองใช่ไหม
แล้วก็อันที่สี่ กลิ่นมะนาว
แต่ว่าอันเนี้ยคือส่วนประกอบทั้งหมดเราจะผสมแยก
แล้วก็อันที่ห้ากันบูด แล้วก็อันที่แปดขวดมะนาว
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ อ่า
อันนี้หัวแชมพู
แชมพู เดี๋ยว
หัวแชมพู
เชียวมานี่ มาเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะเราอ่ะสวยที่สุด มา
เดี๋ยวมาเด็ดหัวหัวเลยรอดแล้ว
รีดออกให้หมดนะเฮ้ยเหมือนขี้เลยอ่ะ
ดู
รีดออกมาเลย
น้ำตาลบอกใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
คนให้มันละลายมันละลายหมดยัง
อ่าใส่ เป็นผงเราเอาต่ำๆสิลูกเอาลง เออเผื่อมัน
อันนี้คืออะไรเขียว
กระดงกระเด็น
ผงข้นค่ะ
อ่าเอามาใส่ถุง
ต้น
หมดยางใส่น้ำเออเดี๋ยวคนไปก่อนให้มันละลายเดี๋ยวครูจอนี้ไปผสมลูกอ่าฟังลูกฟัง ในกรณีที่สมมุติว่าอะอันนี้คือความรู้นะ ถ้าเราใส่น้ำลงไป ใส่น้ำตาลลงไป คนไปเรื่อย
น้ำตาล
ๆ คนไปเรื่อยๆจนจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่น้ำตาลไม่ละลายเราเรียกว่าอะไร เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น
ค่ะละลายหมดแล้วค่ะ
เอามา
อันนี้เทอะไรอีกคะนี่
อันนี้
อะไรบ้าง
ผงผงฟองผงสบู่
นมข้นเด้นี่
เอามันเบิดเด้อ
ผงสบู่กับ
สารกันบูดก็ต้องใส่ เพราะว่าเราใส่แต่งมะนาวลงไป
ต่อไปว่าต้องไปซื้อบักนาวอยากเอาขวดนี่เลยใส่ลาบเอาอะ
เอา อันนี้แหละที่เขาเอามาหลอกขาย
อืม
เท่เลยอะ
ล้างจาน
อันนี้ลูก อันนี้คือน้ำมะนาวใส่ไปทำไม
ให้มันหอมค่ะ
พูดง่ายๆ คือเอาไว้หลอกขายเรา เขาก็จะบอกว่ามะนาวเนี่ยไอ้ทั่วไปมันคือสีเหลืองใช่ไหม ถ้าเขาอยากขายแพงเขาก็ใส่สีอื่นลงไปเช่นสีชมพูใช่ไหมล่ะ อันนี้ครูก็เปลี่ยนใหม่ครูไม่เปลี่ยนครูใช้อันเดิมสีมะนาวสี แต่ว่าครูไม่ใช้สีเหลือง เพราะว่าครูไม่ชอบสีเหลือง เราชอบสีไหนเรา
ครูจะใส่สีเขียวแล้ว
เราชอบสีไหนเราก็ใส่สีนั้นลูก แต่ว่าถ้าน้ำยาล้างจานสีดำมันมันน่าล้างไหมครูถามหน่อย
ไม่ค่ะ
รู้สึกดีไหมเวลาล้างลงไปแล้ว
ไม่ดีค่ะ
เออ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่สีที่เราที่มันน่าสะอาดกว่านั้น
เอาแปรงลบกระดานออกหน่อย
อันนี้สีผสมอาหารนะ เราอยากได้น้ำยาล้างจานสีอะไร แล้วก็เอาสีผสมอาหารสีนั้นคือเนาะ
เราใส่สีเขียวเราก็จะบอกว่า
ไหนไหน
อันนี้มันเป็นสีสีเขียว
สกัดมาจากอะไร
ไหนไหนไหนดูหน่อย
นี่ครับ
สกัดมาจาก
เราอยากได้สีอะไรเราก็เอาสีนั้น
ใบเตย
ในการทำ
ใบเตยแต่เป็นกลิ่นมะนาวนะลูก
เออ สกัดเข้มข้นจากใบเตย
แข็งหรือเปล่า
เอาคนขาผู้เขียวค่ะ
เขียวยังนอกบันนี้
เขียวเขียวค่ะเด้
มอนไปเอาเหลืองมาผสมอีกหน่อย
ก็ว่ามันจะเขียวน้อย แต่นี่มันเขียวมากเลยนะเทลงจานแบบล้างไม่ออกเพราะว่าติดสีผสมอาหาร
มันเป็นสีฟ้า
คนเป็นตาว่าแล้วแต่เนาะลูกล่ะ
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยสีแบบกาเล็กซี่
อืม
มือคนอาชีพ
อืม
เอาไปเอาไปลองก้นไหนเราเบิง
ต้องใส่สีอ่อนก็นี่บอกกูยานเด้
อ่ะ เอาไปคนให้เด็กเบิ้งมัน
เอาลูก
สั่งนี่เนาะถ้าจะให้ดีต้องมี
นี่
หลายอย่าง
ผง
มันจะแตก
ไม่ไม่มีแค่น้ำกับผงเส้น ไม่เป็นทำไงเนี่ย
ใครเขียนมาให้โทรไปว่าเขาเลยนะ
กวนไป
อุ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย มันต้องผ่านความร้อนไหม
ไม่นะ มันไม่ได้เราต้มนะ
ไม่ต้องต้ม
มัน เป็นก้อนใครก้อนมัน
ก็กวนไปเรื่อย
ถ้าถ้ามีเครื่องปั่นปั่นอันนี้ให้มันละเอียดมากๆมันจะละลายเลยอันนี้เราใช้
ๆนี่เราต้องคนให้มันละลายอ่ะ
มันต้องตีให้มันเข้ากันละเอียด
ตักน้ำใส่กระมังแซลมอน
แป๊บนึง
แล้วไม่ work ทำใหม่ก็ได้
อ่ะ
อ่าทีนี้ลูกเราเอาใส่แล้วตอนนี้มันยังไม่ข้น
ออกเป็นตอนแล้วเหรอเนี่ย
อ่ะมาดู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 
เราต้องเปลี่ยนกันลูกเราใช้ระบบอัตโนมือ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเปลี่ยนคนคนไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกอย่างมันจะละลายเข้ากันมันถึงจะข้น
ละลายอยู่ละลายอยู่เอาคนคน
เอาลองคนสิ
อ่าอ่าช่วยกันคนจนมันแตก
ละลายอยู่
เอาให้คนคนละหนึ่งร้อยที
ละลาย
นี่มันกำลังเขียวออก
บี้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 มันใส่ข้างๆผนังเนี่ย
เห็นไหมว่ามันได้เยอะไหม
อ่า แล้วคนคนไว้
เยอะมากอ่ะ
กะละมังกะเขียวสีกะเขียวคุณเลยบ่รู้ว่าละลายไป อย่าหยอกกันนะกูจะเอาล้างหมดเลยนะนี่
เออ
ทำอะไรครับ
คนหรือยังลูกความรู้สึกคนยัง
เออใกล้แล้วใกล้ละลายแล้วคนไปเรื่อยสวยแล้วสวยแล้ว
อ่ะมา
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กมหนึ่ง
คนแล้วก็ย้อนกลับมาคืนก็ได้
เออ
เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
อ่ะล้างเอาลงให้หมดอ่ะ ให้มันละลาย
เออ ก็ละลายแล้วเนี่ย
อืม
พอใส่น้ำไปมันก็เป็นสีเขียวมะนาวนะเนี่ย
อืม
นะ สีจางลง
เนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือนอะไรละเริ่มเหมือน
เริ่มเหมือนแล้ว
เอานักเรียนมาดูสิคะว่ามันเป็นยังไงตอนนี้มันเหมือนน้ำยาล้างจานหรือยัง เหมือนหรือยัง เออ ล้างได้ห้องน้ำก็ล้างได้เพราะมันสำหรับล้างไง แต่มันก็จะไม่ค่อยสะอาดมาก
พอแล้วเราเก็บ
เอาลูกคน
ใช่ไหม อ่ะมาดู
ใช้มือได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาไปขยี้อีเม็ดอันนั้นอ่ะใหญ่ๆ
เอาคน ไหนให้เด็กมหนึ่งมาคนที่มันแรงเยอะแค่ไหนมหนึ่ง
มันมีไม้อะไรเนาะไม้ยาวๆอ่ะ
เอามาดูซิเราได้ น้ำยาล้างจานหนึ่งกะละมังเนี่ย จะใช้หมดไหมปีนี้ อืมว่ายังไงนัชพรลองเอาไปซดดูไหมอืมกลิ่นมะนาวด้วยกลิ่นเลมอน
เขียวน้ำเขียว
เอามาชิมดูซิว่าเข้าที่หรือยัง
เขียวมากเลยเนาะ
มาชิมดูซิมันอร่อยหรือยัง มาชิมดูซิ
มันต้องให้มันละลาย
ละลายหมดยังลูกทำทำขายได้ไหมแบบนี้ ขายขวดละสิบบาทยังได้เลยใช่ไหมลูก ไอ้ขวดเล็ก
เอาไปให้ใครนะอ่า
เก็บไว้ล้างเนี่ยที่โรงเรียนที่อะไรด้วย ที่บ้านอะประหยัด
เนี่ยมันยังเป็นตอน
ไม่เอาลูกฝามันถอดเอาขวดนึงได้
โอ้ไปหาขวดใหญ่มาจากไหน
อย่าเอาไปกินนะลูกไม่ใช่ของกินนะ อันดับแรกต้องทำความเข้าใจก่อนว่า
กูมอนแสบมือไหม
นี่ไม่ใช่ของกิน
ไม่ไม่นะ มันก็เป็นเหมือนสไลด์อย่าบอกนะว่าซื้อสารมา ไปหมุนหน่อยหมุนหมุนหมุนข่อยสิหมุนก็ได้ อันเนี้ยเสียดาย